การแกงคั่วหน่อหวาย ซึ่งวันนี้จะแกงคั่วใส่ปลาร้าและก็ใส่ไก่บ้านนะครับ ก่อนอื่นเราจะปอกเปลือกหวาย เอาแกนกลางหรือเอาหยวกข้างในที่เห็นเป็นสีขาว ต้องระมัดระวังในการแกะอย่างดีนะครับ เมื่อได้หยวกของหวายมาแล้ว เราจะแช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้หวายมันเป็นสีคล้ำหรือดำ ต่อมาเครื่องแกงเราจะตำพริก ใส่หอมแดง ใส่ตะไคร้ให้ละเอียด นำมารวนคั่วกับไก่บ้าน เติมน้ำเล็กน้อย เครื่องปรุงรสเราจะใช้เกลือ ใช้น้ำปลา ชูรส ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าพันปีนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ จนไก่ใกล้จะสุก เราก็เติมยาอายุวัฒนะ คือยานาง 500 ปี อยากให้มีความเข้มข้นก็ใส่เยอะๆ ถ้ามีเห็ดเราก็ใส่เห็ด หรือจะใส่ฟักทอง จะใส่ยอดผักชนิดอื่นๆ แล้วแต่ตามความชอบและเท่าที่หาได้ แกงคล้ายๆ กับหน่อไม้ พอเดือดได้ที่ใกล้จะสุก เติมใบแมงลัก ก่อนจะปิดไฟ นำมาเสิร์ฟคู่กับข้าวร้อนๆ ลองดูครับ